เข้ามาด้วย คุณอย่าคิดฝั่งเดียวว่าคนที่เดินเข้าเนี่ยเขาจะได้ผลประโยชน์จากคนคนนั้น คุณต้องคิดกลับไปว่าคนที่เดินเข้าเนี่ยเขาเอาผลประโยชน์ไปให้อะไรกับพวกคุณบ้าง จริงไหมคะ เอฟ ซี จริงหรือไม่ ถ้าไม่มี เอฟ ซี หรือถ้าไม่มีผล ถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ การค้าขาย ถ้าไม่มี ชามาดิพีทถ้าไม่มีลีอาถ้าไม่มีพี่อ้อมบายมั่งมี คุณคิดว่าลุงพลเนี่ย จะมีทุกวันนี้ไหม ถ้าไม่มี เอฟ ซี ชัยพลวิภา จะเป็นคนในโซเชียลณตอนนี้ไหม อย่าคิดว่าทุกคนที่เดินเข้าไปที่กกอกหรือไปเกาะกระแสลุงพลป้าแตนเนี่ย จะได้ผลประโยชน์ คุณต้องมองกลับ ถ้าไม่มีคนพวกนี้เดินเข้าไปลุงพลป้าแตนก็ไม่มีโอกาสที่จะได้คอมมิชชั่นจากชามาดิพีท จาก ลีทูแซด จากลีอาจริงไหม เอาดีๆ คิดดีๆนะคะ ฉะนั้นคนเราเนี่ยเดินหาพับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อย่าคิดเห็นแก่ตัวณตอนที่คุณกำลังขึ้น คุณต้องคิดณตอนที่คุณกำเนิดเกิดขึ้นมา จริงไหม มาดามไม่ได้ฟาดใครนะจ๊ะ แค่พูดเรื่องจริง แค่ยกตัวอย่างณวันนั้น คำว่าลุงพลป้าแตนเนี่ย บ้านไม่มีฝา คนมีจิตใจเมตตาสร้างบ้านให้จนมีฝาทุกวันนี้ จริงหรือไม่ เพราะอะไรความสงสาร ทำไมชามาดิพีท เขาอะต้องยื่นมือเข้าไปช่วย เพราะอะไร ทำไมคะ เพราะเขามีจิตใจเอื้อเฟื้อ เพราะว่าเขาอยากจะให้โอกาสลุงป้า ในเมื่อลุงป้าเปิดโอกาสต้อนรับชามาดิพีทมันก็ต้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าจริงไหมคะ ไม่มีใครที่เดินไปเพื่อจะคว้าโอกาส เพราะลุงพลป้าแตนนะไม่เคยมีโอกาสให้คนอื่นเขา ถ้าตามหลักความเป็นจริง เอฟ ซี ทุกคนเขาให้โอกาสลุงพลป้าแตนด้วยซ้ำ ชามาดิพีทหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเขาให้โอกาสลุงพลป้าแตนที่จะเอื้อมมือเข้ามารับ ฉะนั้นเราอย่ามองข้ามว่าคนที่เดินเข้าไปเพื่อหวังผลประโยชน์ เราต้องคิดว่าเขา เอาผลประโยชน์ไปให้น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า จริงไหม คนที่อยู่รอบกายลุงพลป้าแตนที่คิดว่าใครที่มาเกาะกระแสลุงพลป้าแตนเนี่ยเพื่อผลประโยชน์นี่นะคุณคิดผิด ถ้าไม่มีคนพวกนี้ที่เดินเข้าไปหยิบยื่นโอกาสให้ลุงพลป้าแตนเขาก็ไม่มีโอกาสที่ได้รับคอมมิชชั่น ไม่มีโอกาส ที่จะได้มีแบรนด์เป็นของตัวเองในทุกวันนี้คุณขายแบรนด์ให้ใครถ้าไม่ใช่ เอฟ ซี ทุกคนจริงไหมคะ แบรนด์คุณไม่ได้ติดระดับประเทศคุณไม่ได้กำเนิดมาจากแบรนด์ที่ normal ที่ทุกคนเขาขายในท้องตลาดแต่คุณกำเนิดเกิดแบรนด์ ที พี Skin จากการสนับสนุนของสินค้าของ เอฟ ซี ทุกคน จริงไหม อย่าคิดว่าคนที่เดินเข้าไปหาลุงป้าเพื่อผลประโยชน์คุณต้องคิดว่าคนที่เขาเดินไปหานั่นน่ะ เขาให้ประโยชน์กับลุงป้าด้วย รีอาจ่ายค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่คะ ถ้าไม่มีรีอาเดินเข้าไปถ้าไม่มีชามาดิพิษถ้าไม่มี รีทุนแซด เดินเข้าไปหาให้สนับสนุนสินค้าลุงป้าจะมีโอกาสได้คอมมิชชั่นไหม ตอนนั้นยังไม่มี ที พี Skin จริงไหม มาดามแค่ อยากจะกระตุ้นความคิดนะคะ อยากจะเสนอความคิดที่ทุกคนที่เขาคิดลบว่าการเดินเข้ามาหาลุงป้าเพื่อเกาะกระแสเพื่อได้ผลประโยชน์ทุกคนเนี่ย มันไม่จริงถ้าไม่มีทุกคนเดินเข้าลุงป้าก็ไม่มีโอกาสมีวันนี้ด้วยซ้ำจริงไหม อันนี้ถามนะคะอันนี้คือคำถาม ถามมาเราตอบไปนะจ๊ะจริงไหมถามจริงๆ เอฟ ซี ตอบได้ไหมคะ จะพูดไม่โอเคหรือไม่มาดามไม่สนนะคะ แต่คนอย่างมาดามราเต้จริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้อะไรใครให้แล้วให้เลยรักใครรักแล้วรักเลยแต่ความรักมันต้องมีข้อแม้ คุณทำถูกหรือไม่ ถ้าเรารักกันจริงเราต้องเชื่อในการตักเตือนหรือ การเตือนสติของคนเนี่ยมันสำคัญ บางคนมีเงินหูอื้อค่ะ ลืมณจุดจุดหนึ่งของตัวเองกำลังยืนอยู่ บางคนคิดว่ากูยืนได้ด้วยตัวของกูและกูไม่ง้อคนอื่นคุณคิดผิดนะคะ คุณอย่าลืมตรงจุดที่คุณกำลังยืนหรือกำลังที่เดินเริ่มต้นเข้ามานั่นคือสิ่งสำคัญของหัวใจของของคุณวันใดที่คุณลืมคนคนนั้นหรือลืมสิ่งที่คุณคุณยืนอยู่จุดนั้นนะคุณไม่มีวันเจริญต่อให้คุณทำดีขนาดไหน การลืมกำกำพืชของตัวเองน่ะมันไม่ได้ดีเสมอไปหรอกค่ะ จริงไหม ไม่ได้ว่าใครนะอันนี้แค่เตือนสติ เตือนสติยูทูบเบอร์ทุกๆคนที่อยู่รอบข้างลุงป้าที่เป็นสายอวยสายเลีย โดยการที่ลืมหูลืมตาไม่ขึ้นใครก็ ไม่กล้าคิดและพูดว่าปู่มุนีเข้ามาช่วยลุงพลเพื่อเกาะกระแสหรือผลประโยชน์คนเหล่านี้คือพวกที่มีหัวใจ ไม่มีเมตตาธรรมเห็นแก่ประโยชน์มากกว่าช่วยด้วยใจถูกต้อง มาดามไม่ได้คิดจะมาฟาดใครนะคะ สิ่งที่มาดามพูดหรือสื่อออกมาตอนนี้อยากเตือนสติทุกๆคน อย่าคิดว่าลุงป้าเนี่ยคือตัวสินค้า อย่าทำตัวเป็นตัวสินค้าให้ใครเขา วัดค่าของคุณได้การที่คุณอยากจะมีตัวตนหรืออยากจะมีคุณค่าคุณต้องมาอยู่ที่ด้วยจิตใจไม่ใช่เอาตัวของตัวเองมาเป็นตัวสินค้าให้คนนู้นคนนี้วัดค่าด้วยราคากับสินค้าที่คุณกำลังทำอยู่ นะ ผลักมิตรให้เป็นศัตรูเหรอ อันนี้มันอยู่ที่ใจคนนะคะแต่วันนี้ กับหลายๆคนกับยูทูบเบอร์หลายๆช่อง หรือ คนที่คิดว่า ทุกคนที่เดินเข้ามาหาลุงพลป้าแตนเนี่ยจะได้ผลประโยชน์ทุกคนเนี่ย คุณคิดกลับกันนิดนึงนะคะ สมมตินะคะ คิดดีๆนะ วันนั้นนะคะ ลุงพลป้าแตนบ้านไม่มีฝา แม้แต่บ้านที่อยู่อาศัยไม่มีฝาผนังใช้ไวนิลเป็นฝาผนังคุณคิดนะ ด้วยโชคชะตาจิตเมตตาจาก เอฟ ซี ทั้งโลก โดยไม่มีใครนัดหมายอะไรทั้งสิ้น ร่วมด้วยช่วยกัน ด้วยคำพูดกับใครบางคนที่ว่าดูเขาสิดูเราสิ นี่คือจุดเริ่มต้น ทำให้ลุงป้ามีฝาบ้านขึ้นได้ทุกวันนี้ ถามว่ากระแสลุงป้าดังไหมไม่เถียง แต่กระแสที่คุณได้มาคุณได้มาจากใคร ถ้าไม่ใช่ เอฟ ซี จริงไหมขออนุญาตดื่มน้ำนะคะ ทุกคนเขาคิดว่า ลุงพลป้าแตนเนี่ย เป็นสินค้าหรือเป็น คนที่อยู่ในกระแส ใครก็ช่างที่มาเกาะแกะหรือ มาอยู่ฝั่งเขาเนี่ยจะดังได้ทุกคน จะมีผลประโยชน์จากเขา คุณคิดผิดนะคะ คุณย้อนกลับไป ย้อนกลับไปนะคะ ขออนุญาตนะคะ ต้นเหตุของเรื่องมาจากครอบครัวหลาโพป้าเป็นหนึ่งในนั้น ยังรักน้องและครอบครัว ใช่ป้ารักลุงยืนข้างลุงแต่ไม่เด็ดขาด พอมีคนมาช่วยก็เริ่ม ดีขึ้น ก็เสียงดังไม่ฟัง อืม เนาะ วันนี้เราฟังแต่ยังนะว่าลุงพูดแบบนี้ไม่อยากเชื่อเลย มาดามไม่รู้นะคะว่าลุงเขาจะพูดแบบไหน แต่มาดามจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะคะ เรื่องนี้ใครจะเห็นด้วย ก็ได้ไม่เห็นด้วย ก็ตามใจนะคะ คนที่เข้ามาเพื่อปกป้องลุงแล้วทำธุรกิจไปด้วยนั่นไม่ต่างอะไรกับคนพอลุงไม่ทำตามใจเหล่านี้จะฟาดใส่ลุงกลับ ใช่ค่ะพี่มิชชั่นถูกต้องค่ะ ลุงพลป้าแตนน่ะ ทุกคนเขาคงคิดว่า ใครที่เดินเข้ามาหาเขาจะได้ผลประโยชน์ทุกๆคน ทุกคนคิดว่ากระแสของลุงพลป้าแตนเนี่ย จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีกินมีใช้คนที่เดินเข้าไปหาเขาเนี่ย ต้องซูฮกหรือว่าต้องอวยเขาทุกคน คิดผิดนะคะ คิดผิดนะคะ คิดนะคะมาดามพูดให้คิด วันหนึ่ง เขาไม่เคยมีฝาบ้านไม่ได้ดูถูกนะนี่พูดเรื่องจริง ด้วยจิตใจเมตตาของคนทั้งโลก การโดนใส่ร้ายป้ายสี การที่ลุงไม่ได้รับความยุติธรรม หนึ่งในนั้น ถ้าเรามีโอกาสที่จะช่วยเขาได้เราช่วย จริงไหม บางคน อันนี้บางคนนะคะไม่ขอเอ่ยนาม ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ให้เท่าไหร่กูไม่ว่า ไม่เคยไปเล่าให้คนอื่นเขาฟัง ไม่เคยแม้กระทั่ง จะไปเอาดีใส่ตัวเองไม่เคยแม้กระทั่งจะไปอวดอ้างว่าอันนี้คือของกูอันนี้คือกูทำอันนี้คือกูให้ มันยังมีคนแบบนี้อยู่นะคะ เอฟ ซี ทั้งๆที่ใครบางคนไปชุบมือเปิบหรือใครบางคนที่ไปสวมรอยเราไม่ว่านะเราไม่ว่า คุณรู้อยู่แก่ใจ ว่าคุณกระทำอะไรในวันนั้น ครั้งหนึ่ง ชัยพลวิภานี่นะคะ เขาได้นอนในห้องขังสองคืนจำได้ไหมคะ เอฟ ซี โดยการคัดค้านการประกันตัวในชั้นโรงพัก ทุกคนเขาก็คงคิดว่าอุ้ย ยังไงคงจะประกันชั้นศาลได้อย่างงู้นนี้แต่ลึกๆเบื้องลึกเบื้องหลังเราก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะ เรื่องมันผ่านมาแล้ว ทุกวันนี้ที่ลุงรอดคุกได้ไม่ใช่ครอบครัวของลุง ไม่ใช่คนในครอบครัวของหลาโพด้วยซ้ำคนในครอบครัวของหลาโพพยายามจะยัดลุงพลเนี่ยเข้าคุกให้ได้ แต่คนที่ดึงลุงพลออกจากคุกเนี่ยคือใครถ้าไม่ใช่ เอฟ ซี จริงไหมคะ ถามจริงเหอะ ครอบครัวหลาโพอ่ะช่วยเฮียอะไรลุงมีแต่ยัดเยียดคดีให้ลุงป้า จริงไหม จริงไหมคะ ใคร ที่กล้าด่าทนายสมเกียรตินะ มาดามราเต้เนี่ยจะขอปกป้อง ทนายสมเกียรติ กับสิ่งที่คนหลายๆคนที่เขาไม่รู้ลึกซึ้งมากกว่านั้น ใครจะมองทนายเขาหิวแสงหรือใครเขาจะมองทนายแบบไหนมันเรื่องของเขาแต่จิตใต้สำนึกมาดามอยากจะพูดว่าวันนั้นนะคะ วันนั้นแม้กระทั่งทนายตั้มหรือทีมงานอีบูหลัน วันที่ป้าโดนหมายก่อนหน้านั้นมาดามเป็นคนโทรบอกลุงเองก่อนสองวัน ว่าป้าจะโดนหมาย แล้วลุงเนี่ยจะต้องโดนประกันตัวอีกห้าแสน อีหลันทุกคนบอกว่าอีนกแสกหรือมาดามราเต้มึงมโนมึงนั่ง มาดามไม่ได้ละเมอ วันวันนั้น มาดามเป็นคนโทรขอร้องพี่ทนาย พี่ มาดามขอร้องนะคะ โทรนัดประกันบริษัทประกันเพื่อนพี่ เตรียมไว้นะคะลุงยังไงก็ต้องประกันตัวห้าแสนกับป้าด้วย อีหลันบอกว่าไงไม่มี อย่างโน้นอย่างนี้เขาให้ความสำคัญไหมทนายเฮี้ยนั่นไปบวชนะ เราไม่รู้หรอกนะว่าลุงป้าเขาจะคิดอะไรแต่มาดามกับ ทนายสมเกียรตินะใครไม่รู้ให้รู้ไปเลยวันนี้ มันคือเรื่องจริงไม่เชื่อไปถามบริษัทประกัน ใครเป็นคนโทร confirm ก่อนตั้งแต่คืนก่อนที่จะเกิดเหตุ มาดามไม่อยากจะพูดนะแต่ว่าเรื่องที่เขาโจมตีทนายหลายๆอย่าง มาดามรับไม่ได้ มาดาม ไม่อยากให้ใครลืมบุญคนบุญคุณของคนคนที่กำลังดึงคน ขึ้นมาณณวันวันนั้น คุณจะไปรับข่าวสารอะไรมาก็ช่างวันนี้มาพูดแซะ พูดเพื่ออะไร คนเราอะเวลาจะทำอะไรมันทำด้วยใจ คุณอย่าลืมว่าจุดๆที่คุณเดินหรือคุณยืนมันมาจากไหน ทุกวันนี้นะคะ ที่ทุกคนเขาบอกว่า ลุงป้าจะไม่เหลือใครเลยถ้ากระทำหรือว่า ทำตัวแบบเนี้ย มาดามไม่ได้พูดนะคะมันเรื่องของลุงป้า ลุงป้ามีสมองมีจิตใจ มีความคิด เขาตัดสินใจของเขาได้เองแต่สิ่งหนึ่งที่มาดามอยากจะเตือนคือว่า คนเราอ่ะต้องมีน้ำใจให้กับคนอื่นเยอะๆบางทีบางครั้งบางคนที่ให้ใจคุณไปเขาไม่ต้องการสิ่งใด กลับมาตอบแทนหรอกค่ะ เขาต้องการให้คุณน่ะทำกับคนอื่นๆอย่างที่เขาทำกับคุณ นั่นมันคือความสุขของผู้ให้ จริงไหมคะ วันนั้นนะคะ คุณคิดว่าคุณจะได้ประกันตัวไหมสองผัวเมียที่จะออกไปถ้าเราไม่ได้เตรียมหลักทรัพย์หรือไม่ได้เตรียมบริษัทประกันไว้ก่อน ถามจริงๆ อันนี้จากก้นบึ้งของหัวใจใครจะมาว่าชุบมือเปิดเพราะอะไรมาดามไม่สนนะคะ กูเป็นใครกูมี power ขนาดนั้นเหรอ กูก็ไม่รู้ว่ากูคือใครแต่กูสามารถ ทำได้แล้วกูก็ทำมาแล้วหลายๆครั้งโดยที่ไม่ต้องไปป่าวประกาศให้ใครโดยที่ไม่ต้องไปชุบมือเปิดว่ากูต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ กูไม่เพราะด้วยความจิตใจที่กูอยากจะทำ แต่วันวันนี้ มันมีหลายๆอย่าง ที่ยูทูบเบอร์ข้างกายของลุงนั่นนะเขาคิดว่าทุกคนที่เดินเข้าไปหาลุงป้าเนี่ย มันจะมีผลประโยชน์ กลับมาทุกคนคุณคิดผิด วันนั้นถ้าลุงป้าไม่มีผลิตภัณฑ์ที่มาสนับสนุนสินค้า ไม่มีโอกาสที่หยิบยื่นให้คุณทำในสิ่ง ที่คุณจะได้มาเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่า ได้เงินมาด้วยจิตใจเมตตาหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณคิดผิดนะ ถ้าคุณคิดว่าคนทุกคนที่เขาหยิบยื่นโอกาสให้คุณเนี่ย แล้วเป็นการที่เป็นแบบว่ามาเพื่อผลประโยชน์เนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับ ที พี Skin หรอก คิดนะ ก่อนที่จะมี ที พี Skin ที่เกิดขึ้นเนี่ย ชามาดิพีทเขาหยิบยื่นอะไรให้คุณบ้าง ชามาดิพีทก็ได้ผลประโยชน์จากลุงป้า จริงไหม กระแส เอฟ ซี ทุกคน ที่เขาสนับสนุน ลุงป้าก็ได้เงินจากชามาดิพีทตั้งเท่าไหร่คะ เอฟ ซี น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ฉะนั้นคนรอบข้างของลุงอย่าคิดว่าทุกคนที่เดินเข้าหาลุงนั่นน่ะ เพื่อผลประโยชน์ คุณต้องคิดว่าทุกคนที่เดินเข้าหาลุงน่ะ เขาเอาโอกาสและเอาประโยชน์ไปให้ลุงป้าด้วยซ้ำ สินค้าลุงป้าถ้าไม่มี เอฟ ซี สนับสนุนคุณจะไปขายให้ใครคะ คุณจะไปขายให้ใครถามจริงแบรนด์คุณติดระดับประเทศไหมไม่มี แบรนด์คุณติดแค่ระดับ เอฟ ซี ที่สนับสนุนลุงป้า ฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้ซื้อสนับสนุน เขาไม่ได้ซื้อสินค้าคุณด้วยซ้ำ จริงไหม คุณต้องรักษา